ผมบอกว่าแอบครูมาดูแฝดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนวันนี้ YouTube เรามีตอนใหม่นะ อย่าลืมดูตอนเที่ยงนะครับ อันนี้น่ารักมากเพราะเราพาลูกไป ตัดแว่น มาดูกันว่า TP เขาจะใส่ตาสั้นหรือเปล่า โอ้ Elisa said love you and send us 1,730 star เราก็เลยได้ Star Party แล้ว <laughs> Star Party สำเร็จแล้ว เมื่อวานนี้ใครได้มาดูเราไลฟ์ TikTok มั่งเราขายของนะ ใช่
เมื่อวานโปรดีมาก
เมื่อวานโปรดีมากเลย
จิววิง
มาพูดคุยกันดีกว่า ขอบคุณคุณกอบนะครับ ส่งมา50ดวง ทุกวันนี้อันดับแรกเลยคือโฟกัสทรงผมเด็กๆ <laughs> อันนี้คือดูผม
พี่ฟ้าทำ ค่ะ
ผมน่ารักดีนะ
มาลายซีบราอุ้ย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 
คุณยายากุซ่าส่งมา 35 ดวง
ซีบรา ไม่ใช่ซีโร่
นี่ไอวาเขารู้แล้วนะว่าอันไหนปาก เนี่ยคุยกับเขาสิ ไอวาอันไหนปาก
เอาทำไมอ่ะไม่เป็นไร
<laughs> เขามาเหยียบหม่ามีเขาไง อย่าไม่เหยียบหม่ามี
เอาไปเอาไป อ่ะไม่ตีน้องสินี่ก็คนเร็วจริงเลย
<laughs> ไม่ตีน้อง
ไม่ตีน้องไม่ตีน้อง
อัญญามาอยู่กับพ่อพ่อไหม
อันนี้ สวยไหม สวยไหม สวยไหมคะ แบบนี้อันนี้สวยไหมคะ
อันไหนปากปากอยู่ไหนลูกปากหมามีอยู่ไหน
ปากอยู่ไหนคะวา ว่าปากอยู่ไหนคะ แล้วจมูกอะคะ นู
ตาอยู่ไหนลูกตา
ตา
อ๋อฉี่ถูกแล้ว
หูละหู
โอ้โหหูอยู่ไหน
หู
หูเก่ง
เก่ง
<laughs>
โอ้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 
มีคนบอกว่านับถือคนทำผมให้ค่ะ คุณ ใครเนี่ย
ไหนเดี๋ยวโพสท่าให้มีถ่ายรูปสิว่า โพสสวยๆสิสวยๆ